ติดตามข้อมูลข่าวสารของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ ซึ่งล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้กำชับเรื่องเร่งด่วนให้ดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ในเร็วๆนี้เตรียมเชิญกรมธนารักษ์เข้าหารือและทบทวนแผนการจัดสรรที่ดินราชพัสดุเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำกินของพี่น้องเกษตรกรประชาชนทั่วประเทศ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ เรื่องราวดีๆของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวน เรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันวันนี้และก็เป็นข่าวด่วนมาฝากพี่น้องด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้เร่งดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน และก็ที่อยู่อาศัยของประชาชนทั่วประเทศด้วยนะคะ และก็เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ในเร็วๆนี้เตรียมเชิญกรมธนารักษ์เข้ามาหารือแล้วก็ทบทวนถึงแผนการจัดสรรที่ดินราชพัสดุเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่ไม่มีที่ทำกินด้วยค่ะ ล่าสุดนายสันติยังกล่าวอีกนะคะว่าเนื่องจากที่ผ่านมาน่ะอาจจะเกิดความล่าช้าจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรวมทั้งพื้นที่บางแห่งของกรมธนารักษ์นะมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่อยู่เดิมอยู่แล้วก็การจะเข้าไปพัฒนาจะต้องมีการวางรูปแบบแปลงที่ดินด้วย ให้มีความเหมาะสม รวมทั้งต้องเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย ในส่วนของแผนกรมธนารักษ์ที่จะมีการจัดสรรเรื่องของที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำการเกษตรนะมีอยู่แล้วนะคะ แผนการดำเนินการนะมีอยู่แล้ว แต่จะเรียกมาหารือเพื่อจัดลำดับความสำคัญแล้วก็กำชับให้เร่งดำเนินการให้ออกมาเร็วที่สุด โดยพื้นที่ราชพัสดุนะมีหลายแห่ง ทั้งในกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยังเผยนะคะว่าเร่งให้ทางรัฐบาลเนี่ยเร่งจัดสรรที่ดินราชพัสดุค่าเช่าถูกให้ผู้มีรายได้น้อยเช่าอาศัยอยู่แล้วก็ทำการเกษตรด้วยค่ะ ถือว่าเป็นข้อมูลเรื่องราวข่าวสารดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากพี่น้องท่านไหนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือว่าที่ทำกินหรือว่าที่ทำการเกษตรยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะเดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องอย่างต่อเนื่องนะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชม และสวัสดีค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ